แล้วครับได้เวลาไปดูข้าวอบกุ้งกระเทียมที่ราคา สองร้อยสี่สิบห้า บาท ซึ่งหลายคนบอกว่าอาจจะไม่แปลก เพราะถ้าเรากินในสถานที่ที่มีความหรูหรา แต่ต้องบอกว่าโพสต์นี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควรทีเดียวนะครับ โพสต์นี้ถูกโพสต์โดยสมาชิกเว็บไซต์ท่านหนึ่งชื่อว่า Monster Rinky นะครับเขาโพสต์ว่าแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ แล้วก็แชร์ประสบการณ์สุดอึ้ง บอกว่าไปรับประทานอาหารที่ร้านแห่งหนึ่งนะครับในห้างสรรพสินค้าที่สยามพารากอน แล้วก็สั่งเมนูข้าวอบกุ้งแชบ๊วยกระเทียมนะครับกุ้งแชบ๊วยก็อาจจะมีราคาแพงนิดนึง
อืม
นะครับราคาเนี่ยสองร้อยสี่สิบห้า บาท ยังไม่รวม แวต ไม่รวมค่าบริการ แต่ปรากฏว่าพอพนักงานมาเสิร์ฟภาพที่เห็นกับราคามันช่างสวนทางกันจริงๆนะครับโดยมีข้อความระบุด้วยบอกว่ากระทู้นี้ไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อหวังจะโจมตี หรือว่าต้องการ feedback อะไรนะคะ แค่อยากเล่าประสบการณ์สุดอึ้งที่มีกับอาหารจานหนึ่งที่เราสั่งมารับประทานที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เรื่องมีอยู่ว่าเราไปพารากอนนะครับเข้าไปทานอาหารเย็นที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ในส่วนของราคานั้นเราทราบดีอยู่แล้วว่าราคาแรงนะครับแต่เราก็อยากไปทานเพราะว่าอาหารเขาอร่อย ทีนี้ด้วยความที่ไปถึงร้านร้านนั้นช้าก็เลยฝากเพื่อนสั่ง ปรากฏว่าก็จำชื่อเมนูเป๊ะๆไม่ได้ บอกเพื่อนไปว่าเอาข้าวอบกุ้งแชบ๊วยกระเทียมพริกไทยนี่แหละนะครับปรากฏพอไปถึงข้าวก็มาแบบนี้ครับ
เพื่อนกินไปหรือเปล่า คุณพี่ภู
เขาเพิ่งมาเสิร์ฟตอนไปนั่งแล้ว คือยกคือตอนฝากเพื่อนเนี่ยเพื่อนสั่ง
อ๋อ ดิฉันนึกว่าไปช้า
แต่พอไปถึงเนี่ยยกมาพอดี แล้วสิ่งที่เขาเห็นก็แบบนี้ครับ ผู้โพสต์เนี่ยโพสต์บอกว่านี่ฉันไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหมคะ เมนูที่เคยสั่งมาทานแล้วที่สาขาอื่น ซึ่งมันก็คล้ายๆกันคือกุ้งจะมาสามตัวนี่แหละ เราก็คิดว่าแพงจะแย่อยู่แล้ว แต่ปกติเวลาสั่งสาขาอื่นเนี่ยเขาจะโปะน้องกระเทียมมาเยอะๆ
อืม
คือเมื่อกุ้งหมดแล้วเนี่ยผู้โพสต์บอกว่าก็สามารถกินข้าวคลุกกับกระเทียมไปได้ไม่เป็นไร เพราะว่ามันก็อร่อยอยู่ดีก็ยอม
อืม
แต่ว่าครั้งนี้กระเทียมก็น้อย กุ้งก็ตัวเล็ก ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ไปในทิศทางเดียวกันเลย ทั้งราคาทั้งภาพที่เห็นก็เลยนำเรื่องนี้มาแชร์ ซึ่งแน่นอนครับก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานา มีชาวเน็ตก็มาวิพากษ์วิจารณ์ว่าจำนวนเนี่ยกับราคามันช่างสวนทางกัน แบบนี้มันเอาเปรียบผู้บริโภคหรือเปล่า
อืมนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าทางห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนเองเนี่ยก็ได้รับทราบข้อมูลตรงนี้แล้วนะคะ ที่มีการโพสต์แล้วก็แจ้งไปยังร้านอาหารแล้วนะคะ ก็รอแต่ว่าทางร้านเนี่ยจะดำเนินการว่าอย่างไร แล้วเขาก็มีการเอาภาพเมนูของร้านอาหารนี้
เวลาสั่ง
มาให้ดูกันด้วยนะคะ
ครับ
ก็จะเห็นว่ามีกุ้งสามตัวค่ะ แต่ว่ากุ้งขนาดใหญ่กว่าของจริงนะ
ครับ
แล้วก็คือพอมันโปะไปที่ข้าวแล้วเนี่ยมันจะเห็นข้าวน้อย เพราะว่ากุ้งจะเยอะแล้วก็กระเทียมเยอะหน่อย แล้วก็โรยผักมาด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีการระบุข้างใต้ภาพด้วยนะว่าเป็นภาพเพื่อใช้ในการโฆษณาเท่านั้น
ครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่เหมือนจริงซะทีเดียวนักนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่าพอดีช่วงนี้กุ้งมันหาตัวใหญ่ไม่ได้
ใช่ ค่ะ
ครับแต่ว่าราคามันตั้งไปแล้ว
ก็ตัวเล็กๆ แล้วผักชีละโรยให้เขาสักนิดดีไหม หรือว่าแตงกวาเวลาเราสั่งข้าวกล่องยังมีเลยนะ ห้าสิบบาท สามสิบบาทเนี่ยนะคะ
ครับ
อันนี้ก็เดี๋ยวคงจะได้ติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงแต่แพงจริงๆค่ะ
เดี๋ยวผมจะไปลองรับประทานด้วยตัวเองดูเดี๋ยวกะว่าจะไปลองพิ